ช่วงบ่ายวันนี้ประชาชนยังคงหลั่งไหลมาเข้าแถวรอกราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอย่างต่อเนื่องนะครับติดตามได้กับคุณสุภชาติสุภเมธีมีรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณวรเกียรติครับแม้ว่าสภาพอากาศในช่วงบ่ายนั้นจะร้อนนะครับแต่ว่าประชาชนจำนวนมากยังคงปักหลักเข้าแถวรออย่างไม่ย่อท้อนะครับเพื่อต้องการเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ประชาชนทุกเพศทุกวัยจากทั่วทุกสารทิศรอด้วยความสงบนิ่งภายในเต็นท์นะครับเพื่อเข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังเพื่อต้องการเข้ากราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าไปเป็นวันที่สอง โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนนี้บอกว่าวันนี้ชวนเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดมาด้วยและตั้งใจแต่งตัวให้เรียบร้อยที่สุดเพื่อจะได้เข้าไปถวายสักการะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยจะน้อมนำคำสอนของพระองค์ไปใช้ในการดำเนินชีวิตครับ
ที่ที่หนูใช้เป็นประจำเลยก็คืออ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปอ่าการประหยัดอดออมอะค่ะ คือเราต้องมีการใช้ทุกอย่างอย่างพอเพียง แล้วก็ใช้ทุกสิ่งที่เรามีให้มันเกิดคุ้มค่าแล้วก็มันทำความดี ค่ะ
ด้วยจำนวนของประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้เป็นจำนวนมากนะครับล่าสุดทางกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยได้แจ้งนะครับขอความกรุณาประชาชนที่กำลังจะเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังขอให้เดินทางมาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากวันนี้ถือว่าประชาชนจำนวนมากจริงๆไม่พอในการให้เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังนะครับ